สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast EP ที่ 47 วันนี้ Day 20 แล้วครับ คุณไม่มีทางมีชีวิตต่างจากคนอื่นครับ ถ้าคุณยังใช้ชีวิตเหมือนกับคนอื่น สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast EP ที่ 20 นะครับ ไม่ใช่ 20 สิ EP ที่ 46 แต่วันนี้เป็น Day 20 เนาะอย่างที่ผมเกริ่นไปครับว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการใช้ชีวิตนะครับ ถามว่าทำไมมาพูดเรื่องนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้แม่งโคตรเกี่ยว กับ No Fap Challenge ที่เรากำลังทำอยู่นะครับ แล้วก็อย่างแรกนะครับต้องขอโทษก่อนเลยนะครับ ที่อาจจะลงคลิปนี้นะครับช้าเพราะอะไรครับเมื่อคืนนะครับ อย่างที่บอกครับวันที่ 1 มีนาเป็นวันที่ผมเนี่ยจะเริ่มทำ Spartan Mode ครั้งแรกนะครับ แล้วมันโคตรเหนื่อยเลย จริงการตื่นขึ้นมาแล้วก็ไปวิ่งตอนเช้า แล้วตอนเย็นก็ต้องไปออกกำลังกายต่อแบบผมโคตรเหนื่อยเลย ผมใช้พลังงานเยอะมากครับ สามทุ่มครึ่งเนี่ยพลังงานผมไม่เหลือแล้วนะครับ ผมกินข้าวเสร็จกลับมาน็อกแล้วนะครับมันก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยครับตอนกลางคืนเนาะแต่ว่าวันนี้ตื่นเช้ามาเนี่ยค่อนข้างกระปี้กระเป๋านะครับ แล้วก็มาอัดตอนเช้าแทนนะครับ วันนี้ก็ไปว่ายน้ำมานะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็กลับมาจัดตัวเองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็ก่อนออกจากบ้านก็มาอัดพอดแคสต์ไว้ให้ทุกคนนะครับ สิ่งที่จะเอามาแชร์กันวันนี้เนี่ยคือตอนที่ผมลงไปว่ายน้ำผมก็ไปเจอกับลุงคนหนึ่งที่ว่ายน้ำอยู่ก่อนหน้าผมนะครับ บอกก่อนว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ว่ายน้ำนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ทำ cardio เพราะฉะนั้นเนี่ยผมพูดตรงๆผมเหนื่อยง่ายครับแป๊บๆก็เหนื่อยแล้ว นะครับ แต่ที่ผมจะบอกก็คือ สระว่ายน้ำที่คอนโดผมเนี่ยมันคือความยาวนะมันโคตรยาวเลย ยาวมากนะครับ ยาวแบบยาวชิบหายผมไม่รู้จริงๆว่า มันน่าจะยาวประมาณกี่เมตร แต่สักก็คงมีสักต่ำๆแบบ 40-50 เมตร น่าจะถึงแหละนะครับประเด็นคือมันยาวโคตรนะครับ มันโคตรยาวเลย แล้วผมอะบอกตรงผมไม่สามารถว่ายแบบรวดเดียวจากขอบสระฝั่งนึงไปถึงอีกฝั่งนึงได้นะครับ ผมทำไม่ได้นะครับ ผมว่ายแนวกว้างเอานะครับ ว่ายแนวยาวไม่ได้มันเป็นผืนผ้าใช่ไหมผมว่ายแนวยาวไม่ได้ผมว่ายแนวกว้างเอาครับไปกลับแนวกว้าง แต่แนวกว้างแม่งก็ยังกว้างอยู่ดีอ่ะ ซึ่งก็เหนื่อยมากนะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย นะครับ ประเด็นคือลุงที่เขาว่ายน้ำอยู่ก่อนผมอ่ะคือผมลงไปถึงปุ๊บอ่ะแกยังว่ายไปกลับอ่ะแนวยาวนะต่ออีกประมาณ 4-5 รอบอ่ะกว่าแกจะขึ้น ตอนแรกผมก็นึกว่าแบบว่าคนที่ว่ายเนี่ยก็คงเป็นแบบว่า เขาเรียกอะไร นักกีฬาหรือว่าคนที่แบบหุ่นดีๆอายุสัก30-40อย่างเงี้ย แต่เปล่าเลยครับระหว่างที่ผมว่ายน้ำอยู่ใช่ไหมผมก็แบบเหลือบไปแล้วก็แบบอ้าวคนที่ว่ายน้ำก่อนเราเนี่ยเขาไม่อยู่แล้วแล้วผมก็ หันไปมองที่ริมสระนะครับก็เห็นตาแก่คนนึงใช้คำว่าตาแก่เลยนะเดินมาจากห้องน้ำก็คือคงไปอาบน้ำล้างตัวใช่ไหมก็คือว่ายน้ำเสร็จก็ไป อะไรเขาเรียกอะไรล้างตัวใช่ไหมก็ออกมาเช็ดตัว สิ่งที่ผมเห็นก็คือลุงลุงเลยนะ อายุไม่ใช่ลุงดิคือขั้นตาแล้วอะ แบบตาเลยนะ พุงพรุ้ยเลยนะครับพุงแบบพุงกลมๆเลยนะครับเป็นฝรั่งนะครับน่าจะอายุน่าจะเกิน50แล้วแหละ นะครับน่าจะ50-60แล้วแหละแต่ประเด็นคือเฮ้ยทำไมแกฟิตอย่างนั้นวะไหล่แกนี่คือกลมดิกเลยไหล่สวยมากผมชอบไหล่แกมาก ประเด็นที่ผมจะสื่อวันนี้ก็คือเฮ้ย แกต้องว่ายน้ำ บ่อยขนาดไหนว่ายน้ำทุกวันขนาดไหนหรือร่างกายแกจะต้องแข็งแรงขนาดไหนวะ แกถึงแบบอายุ50-60แล้วยังฟิตปังขนาดนั้นน่ะต่อให้ดูภายนอกแกยังจะเป็นแบบว่าคนแก่ที่อ้วนลงพุงนะแต่ anyway เราเห็นกับตาไม่ใช่เราสิผมเห็นกับตาว่าแกว่ายน้ำไปกับสระว่ายน้ำที่แม่งโคตรยาวขนาดเนี้ย 5-6 รอบ 5-6 รอบแค่เฉพาะที่เห็นกับตานะไม่รู้ว่าก่อนหน้าที่ผมจะลงไปแกว่ายมานานหรือยัง แต่คือแบบแกแข็งแรงมากแล้วผมสู้ไม่ได้นะครับผมเป็นผู้ชายนะครับวัยรุ่นตอนปลายที่อายุกำลังจะ30ในอีกไม่กี่ปี มองเห็นแล้วแบบเฮ้ยแม่ง แกโคตรเจ๋งเลยว่ะแล้วโคตรเป็นแรงบันดาลใจให้ผมในการแบบว่ายน้ำวันนี้เลย แล้วผมก็รู้สึกว่า คนแบบไหนวะที่อายุ60 40 50 60ขนาดนั้นแล้วอ่ะยังแข็งแรงกว่าคนทั่วไปที่อายุเฉลี่ยเท่าๆกัน ผมมีคนรู้จักนะครับที่เขาแบบว่ามีสามีเป็นชาวต่างชาติเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ชาวต่างชาติที่อายุเยอะเนี่ยหลายคนนะครับก็คือแก่แล้วแก่เลยก็เหมือนคนไทยอะครับไม่ใช่ชาวต่างชาติทุกคนที่จะสุขภาพดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นคนนี้แล้วผมโคตรมีแรงบันดาลใจเลย ก็เลยเอามาคุยกันวันนี้ว่าการทำ No Fap Challenge ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างครับที่ มันจะเปลี่ยนชีวิตของเราไปในทางที่ดีขึ้น ทันทีที่เราทำทันทีที่เราเริ่มครับ ขอแค่คุณเริ่มทำ No Fap Challenge แค่3วันแรก7วันแรกคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงกับตัวเองด้วยตัวเองเลยนะ แต่ตอนนี้ผมทำมา20ประมาณ20วันใช่ไหมเกือบ3สัปดาห์แล้วนะครับพรุ่งนี้ก็เป็น21แล้วถูกไหม ตอนนี้มันเริ่มมีคนรอบตัวที่เริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในด้านพลังงานนะเริ่มทักผมมากขึ้นเริ่มพูดคุยกับผมมากขึ้นนะแต่คือเขาก็ไม่รู้หรอกว่าผมทำ No Fap Challenge นะครับที่ผมจะมาเล่าให้ฟังก็คือวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชายที่ต้องการจะมีผลลัพธ์ชีวิตนะครับสูงกว่าค่าเฉลี่ยของผู้ชายทั่วๆไป นะครับผมบอกก่อนว่าสิ่งที่ผมจะมาเล่าวันนี้เนี่ยผมไม่ได้กำลังจะบอกว่า ผู้ชายที่ดูหนังโป๊มันไม่ดีมันผิดหรือมันอะไรไม่ใช่นะแค่ผมอยากจะบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเลือกเส้นทางเดินที่ต่างจากคนทั่วไปคนทั่วไปคืออะไรครับ อันนี้ผมเอาผมเป็นเกณฑ์นะบอกก่อนผมใช้ตัวผมและก็ทัศนคติส่วนตัวอคติส่วนตัวและประสบการณ์ส่วนตัวในการพูดทั้งหมดโอเคไหม สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือคนทั่วไปครับก็คือดูหนังโป๊เป็นเรื่องปกติเสพหนังโป๊เป็นเรื่องปกติติดหนังโป๊เป็นเรื่องปกติดูหนังโป๊ทุกวันช่วยตัวเองหน้าจอทุกวันเป็นเรื่องปกติ นะครับ จนมันดูเหมือนกลายเป็นสิ่งปกตินะซึ่งมันไม่ปกติโอเคไหม คือมันมีการพยายามผลักดันใช่ไหมให้ sex worker เนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายซึ่งผมเห็นด้วย นะครับอย่างเช่น โสเภณีเนี่ยในอย่างผมเป็นคนพุทธใช่ไหมก็จะศึกษาพุทธประวัติในพุทธกาลก็มีคนที่ทำอาชีพโสเภณีเลยนะคนเหล่านี้เรียกว่าหญิงงามเมืองเป็นผู้หญิงที่แบบว่า ให้บริการเฉพาะ เป็นโสเภณีชั้นสูงที่ให้บริการเฉพาะระดับขุนนางพระราชาเชื้อพระวงศ์แบบเนี้ย ซึ่งเขาใช้บริการกันเป็นเรื่องปกตินั่นขนาดในพุทธประวัติในพระไตรปิฎกยังพูดถึงอาชีพที่ปัจจุบันเนี้ยมองว่าเป็นอาชีพที่ไม่ดีอะ sex worker ยังถูกพูดถึงในพุทธประวัติเป็นเรื่องปกติเลยเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าโอเค การขายบริการเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดปกติ นะแต่ที่ผมบอกว่าผิดปกติก็คือการมี สื่อที่เป็นหนังโป๊นี่แหละที่มันไม่ปกติต่อธรรมชาติของมนุษย์เพราะอย่างน้อยที่สุดอะการที่เราไปซื้อบริการอะมันก็คือเซ็กของจริงอะมันคือ real sex ถูกไหมแต่หนังโป๊มันไม่ใช่ real sex อะหนังโป๊มันคือการดูคนอื่นมีเซ็ก แล้วไม่ใช่ดูของจริงด้วยแม่งเป็นการดูผ่านหน้าจอเป็นของปลอมในของปลอมอีกทีนึงอะ แล้วแม่งปัจจุบันนี้แม่งคนก็แบบว่ายิ่งมีเฮนไตใช่ไหมพวกหนังสือเขาเรียกอะไรการ์ตูนโป๊ที่แบบมันยิ่งปลอมในปลอมในปลอมเข้าไปอีกอะอะไรแบบเนี้ยมันเลยทำให้การใช้ชีวิตของผู้ชาย ในปัจจุบันเนี่ยผมพูดตรงๆเลยนะ เราเป็นเหยื่อของสิ่งเหล่านี้ง่ายขึ้น และการที่เราตัดสินใจว่าโอเคเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ ผมอย่างที่ผมบอกครับว่า No Fap Challenge ในมุมผมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณต้องห้ามช่วยตัวเองช่วยตัวเองได้ครับมันเป็นกระบวนการทางธรรมชาติแล้วก็มันเป็นการถ้าเกิดว่าเราควบคุมอารมณ์ทางเพศแล้วสามารถควบคุมการช่วยตัวเองได้อะ โดยไม่ดูหนังโป๊นะมันคือการที่เราสามารถจัดการกับอารมณ์ทางเพศได้แล้วใช้อารมณ์ทางเพศให้เป็นประโยชน์ได้ถ้าเกิดเรียนรู้ที่จะจัดการมันมันเป็นประโยชน์ครับแต่ถ้าเกิดเราเป็นทาสมันมันก็คือไร้ประโยชน์เนาะ ที่ผมจะสื่อคือคนทั่วไปอ่ะ ใช้หนังโป๊ใช้สื่อสิ่งเหล่านี้เป็นปกติของชีวิต และถ้าเกิดวันนี้คุณแค่ตัดสินใจว่าโอเคจะไม่ใช่ คนที่ทำหรือว่าดูสิ่งเหล่านี้เป็นปกติ นั่นคือคุณเริ่มเปลี่ยนตัวเองแล้ว นั่นคือคุณเริ่มสร้างผลลัพธ์ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงหรือแตกต่างจากคนทั่วๆไปแล้ว เท่าที่ผมฟังนะครับหรือว่าได้พูดคุยนะครับคนที่ประสบความสำเร็จนะครับมันก็มีนะครับบางคนที่เขายังใช้หรือว่าดูหนังโป๊อยู่มันก็มีแต่เขาไม่ได้ติดหนังโป๊ครับเขาดูแบบนานๆทีครั้งอ่ะสักปีนึงอ่ะเขาดูแบบไม่เกิน10ครั้ง20ครั้งอย่างเงี้ยเฉลี่ยมันแล้วตกแค่ประมาณเดือนละ 1-2 ครั้ง ซึ่งเอาจริงๆมันก็เป็นปริมาณที่ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้เลวร้ายอ่ะถือว่ายังพอรับได้นะครับยังพอรับได้ นะครับถ้าเขาไม่ได้มีแบบตั้งใจว่าโอ้ยจะเลิกไปตลอดชีวิตอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะถ้าคุณยัง enjoy ก็ไม่เป็นไรแต่คุณแค่ต้องควบคุมมันให้ได้ นะครับแต่แน่นอนช่องนี้เราชวนให้เลิกตลอดชีวิตนะครับ <laughs> โอเคที่ผมจะสื่อก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลือกเดินบนเส้นทางที่จะควบคุม อารมณ์ทางเพศควบคุมความรู้สึกทางเพศควบคุมความต้องการทางเพศของตัวเองเอาไว้อยู่ใน limit ที่มันพอดี พอดีคือยังไงพอดีคือใช้อารมณ์ทางเพศตรงนี้ในการขับดันตัวเองให้เรียนรู้ทักษะที่จะพัฒนาชีวิตเรียนรู้การหาเงินมากขึ้นเรียนรู้การเข้าสังคมเรียนรู้การพูดคุยเพื่ออะไรครับสิ่งเหล่านี้มันนำพาซึ่งจุดสุดท้ายครับไม่ได้คำว่าจุดสุดท้ายนี่ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นจุดที่เป็นเป้าหมายของชีวิตนะไม่ใช่นะจุดสุดท้ายคือสิ่งเหล่านี้มันก็จะนำมาซึ่งผู้หญิงที่เราต้องการอยู่ดีโอเคไหม แน่นอนครับเวลาเราดูหนังโป๊เนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยแน่นอนมันต้องเคยมีผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยมีก็คือถ้าเราได้มีเซ็กกับผู้หญิงที่เราต้องการแบบเป๊ะๆเลยแบบโอเคมีเขาเรียกอะไรนะเราต้องการผู้หญิงแบบนี้1 2 3 4แล้วเรามีโอกาสได้คบกับผู้หญิงแบบนี้แล้วได้มีอะไรกับผู้หญิงแบบนี้มันคงโอเคมากๆเลยนะครับอันนี้ผมพูดในเชิง dark จริงๆเลยนะแต่ก็พูดกันตามตรงว่าเฮ้ยมันต้องมีเคยคิดกันบ้างผมก็มีเคยคิดนะครับผมจะบอกว่าถ้าเราเอาเวลาดูหนังโป๊เนี่ยหลายชั่วโมงต่อวันหรือหลายชั่วโมงต่อเดือนต่อปีเนี่ยมาพัฒนาทักษะ skill ในการหารายได้เพิ่มนะครับเพิ่มฐานะตัวเองการลงทุนนะครับการดูแลตัวเอง การออกกำลังกายเพื่อดูแลรูปร่างนะครับการเข้าสังคมการวางตัวทัศนคติการพูดคุยทักษะการสื่อสารสิ่งเหล่านี้มันนำพามาซึ่งผู้หญิงที่เราต้องการอยู่แล้ว นะครับและมันจะนำพามาแบบง่ายๆง่ายในแบบที่ มีช้อยส์ให้เลือกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณเริ่มต้นที่จะตัดสินใจว่าเราจะไม่ทำเหมือนผู้ชายคนอื่นที่ดูหนังโป๊เป็นกิจวัตรเราจะเริ่มต้นด้วยการหยุดดูหนังโป๊และพัฒนาทักษะ หรือว่าพัฒนาตัวเองในด้านอื่นๆเข้าไปแทนที่การดูหนังโป๊นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชีวิตของคุณแล้วครับเปลี่ยนชีวิตด้วยการ ทำตัวเองให้เป็นผู้ชายที่มีเลเวลที่สูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ และคุณก็จะเข้าไปอยู่ในสังคมที่ดีขึ้นเรื่อยๆคนรอบตัวจะมีคุณภาพสูงขึ้นเรื่อยๆตามมาแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกวันนี้ การ เลิกดูหนังโป๊ หรือการทำ No Fap Challenge โดยมีเป้าหมายที่77 วัน66 วันนะครับหรือ70 วันเนี่ย มันไม่ใช่แค่การเลิกดูหนังโป๊ มันคือการที่คุณต้องตั้งเป้าหมายอะไรบางอย่างให้ตัวเองว่า หลังจากผ่านไป66 วันหรือ70 วันที่คุณตั้งเป้าว่า จะไม่ดูหนังโป๊และจะเลิกดูหนังโป๊ตลอดชีวิต หลังจากนั้นคุณจะเป็นคนแบบไหน คุณจะ ให้ตัวเองอยู่ในจุดไหนของชีวิตหลังจากเลิกติดหนังโป๊ได้แล้วคุณอยากเห็นตัวเองเป็นเวอร์ชั่นไหนเป็นเวอร์ชั่นที่รวยขึ้นหรือเปล่าเป็นเวอร์ชั่นที่มีฐานะมากขึ้นหรือเปล่าเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือเปล่าหรือเป็นเวอร์ชั่นที่มีหุ่นดีมีกล้ามมีซิกแพคหรือเปล่าหรือเป็นเวอร์ชั่นที่ สามารถควบคุมสติควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้นหรือเปล่าคือเลือกได้เลยครับส่วนตัวผมเลยนะผมเลือกที่จะให้ตัวเองเป็นเวอร์ชั่นที่แข็งแรงขึ้นหุ่นดีขึ้นนะครับแล้วก็มีฐานะที่ดีขึ้นผมตั้งเป้า3อย่างนี้ก่อนเลยเพราะ3อย่างนี้เป็นพื้นฐานของหลายๆด้านในชีวิตของผมเพราะผมมีปัญหาสุขภาพนะผมปวดหลัง นะครับเพราะผมนั่งทำงานนานๆเนี่ยผมปวดหลังแน่นอนนะครับแล้วก็ด้วยน้ำหนักที่เยอะก็มีส่วนด้วยนะครับแล้วคุณล่ะครับคุณตั้งเป้าตัวเองหลังจากที่ เลิกดูหนังโป๊ได้คุณอยากเห็นตัวเองเป็นคนแบบไหนอยากเห็นตัวเองในเวอร์ชั่นแบบไหนคุณเลือกได้เลยครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ชวนคุยประมาณนี้ครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับกลับมาที่เรื่องคุณตาที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ครับ ผมเชื่อว่าคุณตาคนนี้ครับไม่ได้ว่ายน้ำแค่วันนี้แล้วสามารถว่ายน้ำได้โหดขนาดนี้ครับ แกคงต้องว่ายน้ำมาเกือบทุกวันและแกก็คงเป็นผู้ชายที่แข็งแรงมากๆคนหนึ่ง และแกก็คงต้องฝึกร่างกายมาตลอดและผมเชื่อครับว่าแกก็คงเห็นภาพตัวเอง ตั้งแต่หลายหลายปีที่แล้วว่าในอนาคตฉันตอนแก่ฉันจะต้องเป็นคนแก่สุขภาพดี แกคงเห็นภาพตัวเองมานานแล้วครับ ว่าแกจะสุขภาพดีวันนี้แกเลยสุขภาพดีแล้วคุณล่ะครับ คุณอยากเห็นภาพตัวเองเป็นแบบไหน อยากกำหนดให้ตัวเองกลายเป็นคนแบบไหนในอีกแค่ 50-60 วันข้างหน้าที่คุณจะเลิกดูหนังโป๊ได้สำเร็จ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะดีท็อกซ์หนังโป๊นะครับรู้สึกว่าหนังโป๊มันส่งผลเสียต่อชีวิตนะครับอยากจะหยุดดูหนังโป๊สัก3วัน7วัน15วัน1เดือนหรือ45วันแล้วไม่มีเพื่อนทำไปด้วยนะครับอยู่ในช่องนี้เราทำไปพร้อมกัน นะครับส่วนใครที่อยากจะเลิกดูหนังโป๊แบบถาวรนะครับขั้นต่ำที่เราตั้งไว้คือ 66-70 วันเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายจะเปลี่ยน ทางเดินของเส้นประสาทได้สมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นหยุดดูหนังโป๊แค่66วันครับหลังจากนั้นมันจะง่ายแล้วคุณจะแทบไม่อยากกลับมาใช้หนังโป๊อีกเลยนะครับกดติดตามผมมาได้เลยนะครับแล้วเราลุยไปพร้อมกันก้าวสู่ Day 66 ไปพร้อมกันสำหรับวันนี้มีแค่นี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ